สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานละร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับอ่าก็เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ ก็มี มีลิงก์สมัครใต้คลิปก็สมัครกันเยอะๆนะครับ โอเค อันนี้เราก็มาอยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม นะ อันนี้เราก็อยู่กับ Flare Network นะ ก็มาแล้วนะ Flare Network ก็หลังจากที่รอคอยกันมาเกือบ สอง ปีนะ Flare Network เนี่ยก็จะเป็นเหรียญ AirDrop นะ จาก XRP นะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะของ OKX นะครับ มันก็จะมีเหรียญ Flare Network ก็หลาย ๆ ตัวนะ Flare Network เนี่ยก็จะแจกให้กับคนที่ถือเหรียญ XRP จำนวนถึง สี่จุดสอง ล้านนะ สี่จุดสองแปด พันล้านนะสำหรับเหรียญนะครับ โอเค ก็ราคาตอนนี้ก็อยู่แถวๆ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ ก็มีหลาย ๆ เหรียญนะ มีหลาย ๆ ตลาดนะที่รองรับนะ แต่ว่าตลาดที่มีvolume เอาแบบที่จริง ๆ นะ จริง ๆ น่าจะเป็น OKX นะ อ่า เพราะว่าได้รับยอมรับจากอ่า CoinMarketCap ว่าเป็นการเทรดจริง อันอื่นก็ยังไม่ค่อยมีนะ โอเค อาจจะต้องรอเข้า Binance ด้วย โอเค อ่า Flare Network ก็เป็นโปรเจกต์ DeFi ของ XRP นะ อ่า XRP เดี๋ยวนี้เขาเขียน Ripple นะฮะ แล้วแต่นะอ่าที่พัฒนายาวนานกว่า สอง ปีที่เตรียมประกาศแจก AirDrop สำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมานะสำหรับตัวย่อก็ เอฟ แอล อาร์ นะ หรือ Flare Network จำนวน สี่จุดสอง พันล้านโทเค็นผ่านกระดานเทรดใหญ่ๆ เช่น Binance OKX นะหลายๆ Bitmain Upbit KuCoin อ่า Bitbank นะ ก็หลายๆ ก็เตรียมแจกนะครับอ่า แต่เดิมทีมพัฒนาเนี่ยก็จะแจกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะสำหรับผู้ถือนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ากฎระเบียบตอนนี้มันเป็นยังไงนะ ว่าจะจ่ายยังไงนะ อ่ะ ก็ตามเวลาไทยก็ประมาณ สิบ มกราสองเวลา สองจุด คือหกโมงเช้านะหกโมงเกือบเจ็ดโมงนะฮะตามเวลาไทย Flare Network เนี่ยก็จำนวน สี่จุดพันล้านก็นับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโทเค็นทั้งหมดนะเหลืออีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะถูกแบ่งเป็นงวดงวดนะก็จะประมาณ สามสิบหก งวดนะค่อนข้างนานนะ อ่าทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในเฟสที่สองนะการแจกจ่ายนะตาม นโยบายเหรียญนะครับ รูปแบบก็ของ Flare Network ก็จะเป็น AirDrop ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการโหวตนะอ่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะที่รองรับตลาดใหญ่ๆนะ อ่า Flare Network เนี่ยก็เกี่ยวกับก็จะเป็นเป็น layer ที่หนึ่งที่ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานแอปพลิเคชันบนอินเทอร์เน็ตหรือบล็อกเชนต่างๆได้ เป็น Start Connector นะ ก็สามารถเชื่อมบล็อกเชนได้อย่างปลอดภัยนะ และผู้ร่วมก่อตั้ง CEO ของ Flare Network ก็จะมีเป้าหมายเพื่อคือเหมือนเอาไว้ทำ DeFi หรือไว้ทำอะไรอื่นๆนะครับ หลักๆเขาจะพูดถึงระบบนิเวศเกี่ยวกับ DeFi เพราะ XRP เนี่ยก็เป็นเหรียญค่อนข้างยาวนานนะอ่าแต่ในนี้เขาบอกว่าเป็น Ripple นะอ่ะก็ว่ากันไปนะทำการแจก AirDrop นะ ต้องดูกันอีกทีว่าใครจะได้ไม่ได้นะกฎระเบียบก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ โอเคก็ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับอ่า ของสักเล็กน้อยนะใต้คลิปเนี่ยก็จะมีลิงก์สมัครก็วันนี้เพิ่งวางลิงก์ได้นะอ่าลิงก์ Binance นะก็อันดับหนึ่งของโลกนะ โอเค X Web Trade รับผลตอบแทนฝากลูน่าฝากอะไรก็รับผลตอบแทนนะแล้วก็มีเทรดขั้นต่ำ ศูนย์จุดหนึ่ง นะเป็นยอดนิยมของคนไทยกู้คอยเนี่ยก็คล้ายๆกันแต่ว่าอ่าอันนี้จะเน้นแบบว่ากู้ได้สูงมากกู้ถึง ยี่สิบ เท่า margin ผมก็เคยกู้มาแล้วนะฮะเริ่มต้นเทรด ศูนย์จุดหนึ่ง Gate dot io เนี่ยก็จะเป็นเทรด ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันแต่มีฟาร์มเงินฟาร์ม pool หลากหลายมากมายเหรียญต้นน้ำนะอ่าแต่ที่สำคัญก็สามารถฟาร์ม เค ยู บี ได้ผมก็ไปฟาร์ม Bitkub มานะอ่า แล้วก็ L-Bank ก็จะเป็นเว็บเทรดเทรดเริ่มต้น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็เป็นเหรียญต้นน้ำด้วยเหมือนกันนะครับใครสนใจก็ไปดูได้นะโอเคก็การลงทุนมีความเสี่ยงเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับข่าวคริปโตสองพันยี่สิบสามเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย